มันทำไมฮะวีคสุดท้ายเนี่ย
คืออย่างนี้ คุณต้องย้อนไปดูว่า voter คือใคร
อืม
เหตุที่กทมเนี่ย เป็นสนามที่ปราบเซียนเนี่ยก็เพราะว่าถ้าคุณดูย้อนในอดีตคุณก็จะเห็นว่า พรรคประชาธิปัตย์ได้เหตุที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ก็เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเขาเป็นเพื่อไทย
ครับ
เขาต้องการไปง้าง
อืม
ทำไมเลือกผู้ว่ากทม เพื่อจะไปคานอำนาจ รัฐบาลซึ่งจริงๆไม่ใช่ผมก็อธิบายแล้วเราเลือกผู้นำ
ครับ <chuckles> อืม
ผู้บริหารท้องถิ่น แต่เป็นเพราะว่าคนกทมเนี่ยฟังแต่กระแส
ครับ อืม
เชื่อกระแส ไปตามกระแส ซึ่งเป็นการเมืองคนละการเมืองกับการเมืองต่างจังหวัดนะ ถ้าการเมืองต่างจังหวัดเนี่ย คนต่างจังหวัดเนี่ยก็จะรู้ดีกว่าอีก เพราะเขาติดตามการเมืองมากกว่าคนกรุงเทพ
ครับ
คนกรุงเทพทำไม ยุ่ง โอ้ยรถติดทำงาน
ทำงาน
กลับบ้านก็ไม่มีเวลาแล้วจะดูละครซะหน่อย
<laughs> เออ
เอ้ย ติดตามแตงโม ติดตามเรื่องโน้นเรื่องนี้
<laughs> เออ
ดังนั้นคนกรุงเทพเนี่ยจะพึ่งกระแสนั่นคือสิ่งที่น่ากลัว
ครับ
ดังนั้นที่ผมอ่านแล้วเนี่ยก็คือกระแสของอาทิตย์สุดท้ายซึ่งใกล้แล้วเนี่ยออกมาแล้วแล้วผมก็เห็นแล้วแหละมีการเริ่มละ
อืม อืม
ว่าไอ้คนที่จะได้โพลได้ที่หนึ่งเนี่ยมีปัญหาเรื่องคอร์รัปชัน
อืม
นะ ผมไม่ได้จะบอกชื่อนะ
ครับ ครับครับ
นะ
<laughs>
มีปัญหาเราคอร์รัปชันนะตอนที่เป็นรัฐมนตรีโน่นนี่นั่นเริ่มละเริ่มเอาความ เริ่มใส่แล้ว
discredit
เริ่ม discredit แล้วสอง
ครับ
อุ้ยเบื้องหลังมันคือใคร
อ่า
เบื้องหลังคือใครก็แตะก่อนอยู่กับใครอ่ะ
เป็นบัน เป็น เป็นบันไดที่จะทำให้อย่างอื่นตามมา
นะเห็นไหม
อ่า
คุณเริ่มเห็นแล้วยังเห็นเรื่องกระแสเนี่ยทีนี้มันอยู่ที่ใครตี
อ่า
ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าพรรคประชาธิปัตย์เขามีความสามารถเรื่องนี้
เรื่องอะไรฮะตีกระแสเนี่ยครับ
เรื่องปั่นกระแสก็ไม่ใช่คำพูดเขาเหรอไม่เลือกเราเขามาแน่
<laughs>
ก็ไม่ใช่คำพูดเขาเหรอ
เออเออ
เอาไหม วิธีการลีลาประดิษฐ์ประดอยคำนี่โอ้โหสุดยอด
แต่ เออ แต่คุณชูวิทย์รอบนี้เนี่ยฐานเสียงเดียวกับประชาธิปัตย์เนี่ยมีหลายคนมากเลยนะ
อ้าว ก็ยิ่งแชร์ไปดิ ก็ยิ่งถูกแชร์เข้าไปอีก
อาจจะเป็นคนอื่นปั่นกระแสหรือเปล่าอิสระทั้งหลาย
อ้าว ก็ไม่ผมไม่ได้พูดถึงประชาธิปัตย์เขาปั่น แต่ผมพูดถึงในอดีตผมพูดถึงอดีต
<laughs> อ๋อในอดีต
ผมไม่ได้พูดถึงวันนี้
โอเคโอเค โอเค
ผมพูดถึงอดีต
<laughs> โอเค เออ
ซึ่งเป็นความสามารถส่วนตัวความสามารถเฉพาะตัว
เออ ครับ
นะ
อืม
สมมุติแล้วกันนะ สมมุติว่าผมเป็น
สมมุติอีกแล้ว
negative approach อย่างที่ผมบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็น นะ negative approach ก็คือใครอัยการเป็นไหมใช่นะเฮ้ยไอ้นี่แม่งทำผิดแน่เลย
ครับ อืม
โอ้ยนี่มันโอ้โห ชัวร์แล้วไอ้เนี่ยตัวนี่เลยละถูกคนแล้ว
ครับ
เห็นไหม เพราะฉะนั้นน่ะ ความเป็น positive เนี่ยมันจะหายไปถ้ามี negative
อืม
ดังนั้น การที่จะพูด ผู้ว่าใน เวลาคะแนนคุณตกอ่ะ คุณจะทำยังไงให้คะแนนคุณขึ้นปู๊ดขึ้นมาเลย
ฮะ
ทำยังไง
เตะตัดขาชาวบ้าน
โจมตี มันเป็นวิธีที่เร็วที่สุด
<laughs> เออ
วิธีที่สั้นที่สุด แล้ววิธีที่ได้ผลกับคนกรุงเทพที่สุด
ของเราบิ้วไม่ขึ้นเตะตัดขาคนอื่น
ใช่
อืม
โอ้ยท่านเหรอ ไม่รู้อะไรซะแล้วนี่มันสร้างภาพ
<laughs> อ่า
มันบริหารไม่ได้หรอก
ครับ
เป็นอาจารย์ อาจารย์ที่ไหนจะมาบริหารได้ อาจารย์คืออาจารย์น่ะ
เออ ฮะ
สมัยเป็นรัฐมนตรีเนี่ย แฟ้มที่รอเซ็นน่ะเยอะที่สุดเพราะไม่กล้าเซ็นอะไร ไม่กล้าทำอะไรทั้งนั้นระวังตัว
อ่า
แล้วจะมาทำอะไรให้กับผู้ว่ากทมได้
<laughs>
เห็นไหม
เออ
คุณเริ่มมีกระแสนี้
วันนี้ ถ้าเพราะฉะนั้นแปลว่าวีคสุดท้ายนี่ต้องจับตามองถ้าอย่างนั้นแล้วอ้าวเมื่อกี้นี้คุณชูวิทย์บอกว่าคนกรุงเทพเนี่ย นโยบายนี่เขาไม่เลือกเลยเหรอนโยบายคนกรุงเทพเนี่ยคุณชูวิทย์ตอนนั้นคุณชูวิทย์ก็หาเสียงก็นโยบายหรือเปล่า
อ้าวถ้าเลือก นี่ ดีนะที่คุณพูดอย่างนี้
ฮะ
ถ้าคนกรุงเทพเรื่องนโยบายป่านนี้กรุงเทพแม่งเปลี่ยนไปเยอะแล้วไม่ต้องมาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก ทุกวันนี้ยังเปลี่ยนอยู่เลยทุกวันนี้ยังอยากจะเปลี่ยนอยู่เลยทั้งที่ตัวเองมาเป็นมา10
<laughs> เอ้า
ปีแล้ว ยังอยากจะเปลี่ยนกรุงเทพอยู่เลย ถ้าเกิดคุณเชื่อนโยบาย
<laughs> ครับ
นะหนึ่งน้ำท่วมก็คงไม่ท่วม
เออ รถติด
สองขยะก็คงไม่ล้น
เออ
สามคอร์รัปชันก็คงไม่มี ใช่ไหม สี่
ครับ
มลพิษ สิ่งต่างๆเนี่ยที่กรุงเทพมีเนี่ยมันครบเลยนะ
อืม
มันครบเมืองที่ ไม่ใช่ อย่าบางคนจะไปเทียบกับโตเกียวสิงคโปร์นู่นไปเทียบกับอะไรอ่ะ นิวยอร์กชิคาโกโอ้โหอย่าเทียบเลยขอร้องนะผมไหว้คุณเลย นะกรุงเทพก็คือกรุงเทพแบบนี้แหละ
<chuckles> ครับอืมอืม
และกรุงเทพเนี่ย มันเปลี่ยนไป ก็เพราะว่าสภาพของมันเอง
อืม
มันไม่ได้สามารถเปลี่ยนได้เพราะนักการเมือง ผมยกตัวอย่างให้คุณฟังง่ายๆ
อ๋อ ฮะ
คุณบอกนโยบายผู้ว่าใช่ไหม ผู้ว่ามีนโยบายใช่ไหม
ฮะ
คุณรู้ไหมว่าสกเนี่ยมีกี่คน
50เขต
กี่คน
50คนมาฮะรอบนี้
เขตละคน
ครับ
เขตละคนนะ
อืม
สภากทม ก็เหมือนสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ถ้าเขาโหวต และถ้าไม่เกินครึ่ง ผมถามหน่อยว่าคุณจะเอานโยบายคุณไปเอาเงินที่ไหน คุณจะควักกระเป๋าออกมาเองเหรอ
อืม ก็ไม่ได้
อ่ะและสกคือคนสำคัญเขาเป็นสมาชิกสภากทม ดังนั้น
อืม
หนึ่ง เขาจะต้องควบคุมงบประมาณหน้าที่เขาเลยนะหนึ่งคือควบคุมงบประมาณของกทม นะ
ครับ
สอง เขาจะต้องออกเทศบัญญัติ เช่น คุณอยากจะเปลี่ยนค่าขยะใช่ไหมอยากจะเก็บค่าขยะแพงขึ้น
อืม
ไม่ใช่ผู้ว่าพูดปุ๊บนโยบายแล้วพรุ่งนี้มันเก็บได้เลยไม่ใช่
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
เออ
คุณก็ต้องไปสภากทมไปขอให้สภากทมแก้ไข
ครับ
แล้วถ้าสภากทมมันไม่โหวตให้คุณ
ก็จบ
อ้าวคุณก็จบสิ สาม
อืม
เขายังมีคณะกรรมาธิการต่างๆ ซึ่งก็เหมือนกับสภาใหญ่ทุกประการ
ครับ
เขายังมีการเมือง
อืม
ดังนั้นผู้ว่าเนี่ยไม่ใช่เทวดาที่คุณออกนโยบายมาแล้วโอ้จะสำเร็จนะผมถามจริงๆเถอะ มันโง่หรือเปล่าเนี่ย คือคนกรุงเทพอะ ที่จะไปเชื่อ แล้วคุณเชื่อมานานแล้วด้วยแล้วคุณเชื่อมานานแล้วคุณยังเชื่อต่อไปผมถามว่าคุณโง่หรือคุณฉลาดเนี่ย
<laughs>
ที่คุณไปฟังไอ้ผู้ว่ากทมแต่ละคนที่มันพูดเรื่องน้ำท่วมเรื่องอุโมงค์เรื่องโน้นเรื่องนี้ นะทั้งที่งบ 80,000 ล้านเนี่ย เหลือตกอยู่ที่กทมอยู่10,000
ครับ
กว่าล้านเอง
เออ
ส่วน 60,000 กว่าล้านคุณไปจ่ายเงินเดือน แล้วบางครั้งเนี่ยผมก็สงสัยเหมือนกัน ผมอยากจะถามผู้ว่ากทมคุณเคยคิดจะลดข้าราชการกทมบ้างไหมเนี่ย
ฮะ อืมอืม
เพราะเดี๋ยวนี้แม่ง work from home ก็ได้
อืม
บริษัทใหญ่ๆเขายังลดคนเลยเพื่อประหยัดงบประมาณ แม่งชื่ออะไรว่าอีลอน มัส
อีลอนมัสใช่ครับ
อีลอนมัสมันซื้อไอ หา Twitter ไปมันยังปลดคนเลย
Twitter <laughs>
นี่คือวิสัยทัศน์
อืม
ถ้าผมไม่วิสัยทัศน์นะ ผมจะบอกว่าผมขอ ปลด ข้าราชการกทมออกไปสัก 30% ผมเชื่อว่า 30% ออกไป 70% ยังทำงานได้
อืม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 
ผมจะประหยัดงบประมาณไปอีก 20,000 เพื่อมาทำให้คนกรุงเทพ
ครับ
ผมงบ 80,000 ล้าน
อืม
ผมจ่าย 65,000 เป็นเงินเดือนผมเหลืออยู่ 15,000 เองผมจะเอาที่ไหนไปบริหาร
เออ
นี่คือข้อเท็จจริง
ครับ
นี่คือสิ่งที่คนกรุงเทพจะต้องรู้ ผ่านรายการคุณ ผมกล้าพูดเพราะอะไร
<laughs>
ผมไม่มีอะไร
ครับ
ผมเป็นคนกรุงเทพ แต่กำเนิด แล้วผมก็เคยลงผู้ว่าแล้วผมก็ศึกษาแล้วผมก็รู้ว่าคนกรุงเทพเนี่ย
อ่า อืม
เชื่อกระแสเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าอาทิตย์สุดท้ายมันจะปั่นกระแส
อ่า
แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเลือกผู้ว่าเพื่อมาเปลี่ยนกรุงเทพ
เป็นไปไม่ได้
ขอร้องเลย นะถ้ามันเปลี่ยนได้มันเปลี่ยนมาเป็น10 ปีก่อนแล้ว ทุกวันนี้มันยังใช้ประโยคเดิมอยู่เลยเปลี่ยนกรุงเทพเปลี่ยนกรุงเทพมึงจะเปลี่ยนอีกกี่รอบวะ
<laughs>
นะ ช่วยบอกทีมึงจะเปลี่ยนอีกกี่รอบ
เออ เอาคุณชูวิทย์จะหมดเวลาแล้วผมขออีกหนึ่งเรื่องแล้วกันเรื่องผู้ว่ากทมพอดีมันเป็นกระแสในช่วงหลังขึ้นมาไม่รู้จริงเท็จประการใดแต่ว่าคุณชูวิทย์มีมุมมองยังไงกับผู้สมัครบางท่านไม่ได้มีแค่คนเดียวนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าเริ่มปฏิเสธเทเวทีดีเบตต่างๆ คุณชูวิทย์มองเรื่องนี้ไงฮะ
ผมไม่คิดไม่แปลก
อืม
คุณจำสมัครสุนทรเวชได้ไหม
ครับ
ไม่เคยขึ้นเวทีเลยครับ
อืม
สมัครเป็นคนเดียวที่ไม่เคยไปเวทีไหนเขาก็ไม่ไป เพราะอะไร เพราะดีเบตแบบโง่ๆ ผมพูดจริงๆ
ฮะ
ถามก็ถามคำถามซ้ำๆ
อืม
จราจร จะแก้ไขปัญหารถติดยังไง น้ำท่วมจะแก้ไขปัญหายังไง
เออ
ขยะล้นเมืองจะแก้ไขปัญหายังไง
ตอบทุกรายการทุกเวที
ผมถามหน่อยจริงๆเถอะ ผมถามจริงๆเถอะ
อ่า
คุณถามปัญหาพวกนี้ได้ยังไง ไอ้ผู้ว่าแต่ละคนก็เบลอก็ตอบไปมั่วๆนั่นแหละ ผมจะมานั่นนี่นั่นโน่นนี่นั่น
อืม
ดังนั้นผู้ว่าเนี่ยไม่ใช่เทวดา
ครับ
ผู้ว่าไม่ใช่เทวดาดังนั้นสิ่งที่คุณไปดีเบตเนี่ย มันไม่มีประโยชน์เพราะทุกคนเนี่ยแม่ง
อืม
no vision หมด มันไม่ได้เอาความจริงมาพูด มันกำลังหลอกคนกรุงเทพอยู่ พวกคนทั้งหลายเนี่ยหลอกคนกรุงเทพเพราะอะไร เพราะคนกรุงเทพไม่รู้จริงไง
ครับ
ถ้าคุณรู้จริงแบบเกาหลีนะ เขาต้องถามเลยแล้วคุณจะใช้งบประมาณที่ไหนมาบริหาร
อืม
ไอ้ที่คุณทำเนี่ยคุณจะใช้เงินที่ไหน
อืม
ผมถามคุณหน่อย คุณก็ต้องขึ้นภาษีถูกไหม
ครับ
หรือคุณจะแบมือขอรัฐบาล แล้วถ้าคุณเป็นฝั่งตรงข้ามรัฐบาลเนี่ยเขาจะให้คุณไหม
เขาจะให้เหรอเออ
นั่นน่ะสิถ้าผมให้คุณคุณก็ได้คะแนนนะสิ
ฮะ
คุณก็เกิดนะสิเห็นไหมนี่คือการเมือง
<chuckles> ครับ
เพราะฉะนั้นในรายการ
อืม
The Standard เนี่ย ผมอยากจะพูดอะไรคุณที่ตรงๆ
ครับ
อย่าสร้างภาพ คุณถามปัญหาซ้ำๆ
อืม
จราจร ผู้ว่ากทมนี่มันไม่ใช่ตำรวจจราจร มันไม่ใช่ผู้ว่าชิคาโกผู้ว่าโตเกียวซึ่งมันคุมตำรวจจราจร
อืม
ถนน เป็นของบชน.
อืม
ถนนวิภาวดีเป็นของกรมทางหลวง
ฮะ
คุณมีผู้ว่าการประปามันจะขุดคุณจะทำไมอ่ะ คุณมีผู้ว่าการไฟฟ้า
<laughs>
คุณมีผู้ว่าการทางพิเศษ จากการทางพิเศษรถมารถติดคุณจะทำยังไงอ่ะ นี่คุณเห็นไหม
อืม
คือผู้ว่ากทมได้ไม่ได้มีอำนาจอะไรเลย
ฮะ
นี่คือข้อเท็จจริงซึ่งคนกรุงเทพไม่รู้คุณไปถาม ผู้ว่า มันจะแก้ไขปัญหาอะไรได้น้ำท่วม
ครับ
น้ำทะเลหนุนไอ้นั่นพูดนั่นนั่นน้ำทะเลหนุนน้ำเหนือน้ำอะไรแล้วยังไงเหรอเขื่อนคุณคุมเหรอ
อืม
อะ
อืม
คุณไปคุมเขื่อนได้เมื่อไหร่น้ำมันไหลมาจากแม่น้ำท่าจีน มันล้นเข้ามากรุงเทพคุณไปสั่งได้ไหม คุณไปสั่งผู้ว่าได้ไหม
เออก็
คุณไปสั่งผู้ว่าจังหวัดอื่นได้ไหม
<laughs> เออ
เอาผมถามคุณ
เพราะเลยนี่คุณชูวิทย์ก็เลยมีบางคนไงแคนดิเดตบางคนก็บอกว่าผู้ว่าต้องเป็นนักประสาน ต้องประสานเก่ง
คือถูก
อ่า อันนี้ได้
อันนี้คุณตอบถูก
อ่า
ถ้าให้ผมตอบเนี่ยกขคงก็ ข้ององูไง
ครับ
คือถูกทุกข้อ
<laughs>
คุณเข้าใจไหม คือกนะขอคอพอมางอเนี่ย
เออ
ไอ้คนที่ตอบข้อนี้ เดี๋ยวก็ต้องเป็นนักภาษา ก็คือตอบข้องอไงคือมันถูกทุกข้ออยู่แล้วถ้ามึงภาษาไม่ได้อะมึงจะเป็นผู้ว่าได้ยังไง
เออ อ่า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 
คือตอบแบบนี้มันกำปั้นทุบดินนะถูกอยู่แล้วข้ององูถูกทุกข้อ
ครับ แต่มันอยู่ที่วิธีใช่ไหมคุณชูวิทย์ว่าจะไปประสานกับเขายังไง ไอ้บอกว่าประสานนะประสานเนี่ยพูดได้ แต่จะไปประสานกับเขายังไงเนี่ย
ก็ถูก คือการประสานเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
เออ ครับ
คุณประสานกับใครอ่ะ คุณอย่างนี้ได้ไหม สมมติว่าคุณเลือกตั้งคุณได้เป็นแต่งตั้งเป็นผู้ว่าแล้ว
อืม
ประการแรกเลยที่ผมต้องการเนี่ยคุณเรียกประชุมเลยเอาแค่คุณเรียกประชุมประชุมกับใครผู้ว่าการประปาผู้ว่านครหลวงผู้ว่าการทางพิเศษ
เออ
กรมเจ้าท่าอธิบดีนู่นอธิบดีนี่เอาแค่นี้เขาก็ไม่ว่างแล้ว แต่ละคนมันก็มีตัวตนของเขาเอ้ยผมติดนู่นติดนี่เอางั้นอย่างนี้ถึงแม้ประชุมเขาก็ไม่ได้เอากับคุณหมด
อืม
เพราะคุณไม่ได้มีอำนาจเหนือเขา
อืม ครับ
นี่คือข้อเท็จจริงของผู้ว่ากทม ทีนี้คุณจะยอมเอาใจเขาไหมล่ะ
อืม
ขอเถอะขอเถอะขอผมเถอะโอ้ยเนี่ยขอเลยนะไอ้เสาไฟฟ้าเนี่ยแม่งมีทั้งกสทช.มีเสากสทช.ด้วยนะมีเสาการไฟฟ้าด้วยนะ
อืม เออ
มันไม่ใช่คุยการไฟฟ้าคนเดียวนะคุณต้องคุยกสทช.ด้วยเพราะคุณเสาที่คุณเห็นเนี่ยระเกะระกะที่ไอ้รัสเซลอะไรไอ้ดาราฮอลลีวูดอะ
ฮะ เออเออ
รัสเซลโคมาถ่ายอะ
รัสเซลโครอ่า
และไอ้สายไฟฟ้านั่นอะมันไม่ใช่สายไฟนะมันเป็นสายเคเบิล
อืม
สายเคเบิลทั้งหลายที่มีทรูเอ่ย AIS เอ่ยนู่นนี่นั่นเอ่ยแล้วไอ้นี่มันใครดูแลกสทช.
อืม
นี่คุณก็ต้องเพิ่มอีกหน่วยงานหนึ่งละ
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณไม่ประสานเนี่ย มันก็ไม่ได้แต่การประสานของคุณเนี่ย ผมถามหน่อยถ้าคุณไปเบ่งอ่ะใครก็จะยอมคุณเพราะว่าเขาก็ผู้ว่าเหมือนกันเว้ย
อืม อ่าอ่า
ผมก็ผู้ว่าเหมือนกันทำไมนี่มันอำนาจผมกฎหมายให้อำนาจผมไว้อ่ะ
ฮะ ฮะ
คุณยอมเป็นเบ้ผมหรือเปล่าล่ะคุณยอมผมหรือเปล่าคุณไม่ยอมผมผมก็ไม่จำเป็นต้องคุยกับคุณผมก็จะเอาอย่างเงี้ยจะทำไม
ถ้า เออ ครับเออฟังคุณชูวิทย์มาจนถึงตอนนี้เนี่ยคือดูเหมือนว่าผู้ว่ากทมเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยอำนาจก็แทบจะไม่มีเลย ถ้า ยังไงฮะ
ก็มันมีที่ไหนก็มันไม่มีจริงๆอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นผู้ว่ากทมต้องเป็นยังไงอ่ะคุณชูวิทย์
หนึ่ง compromise
อืม
สอง active อย่างที่ผมบอกสามกระตือรือร้น
อืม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 
นะ พูดง่ายๆว่าคุณจะต้องเป็นสามก๊กอะ รวมหมดเลย เล่าปี่พนมมือกับคนทุกชั้น
ครับ
โจโฉใช้คนให้เป็น ซุนกวน อ่านคนให้ออก
อืม
เพราะถ้าคุณไม่ครบเครื่องอ่ะคุณเป็นผู้ว่ากทมไม่ได้หรอก
อืม
คุณเป็นผู้ว่ากทมคุณได้ชื่อแน่เป็นผู้ว่าราชการกทม นะปีหนึ่งคุณอาจจะคนอาจจะเห่อคุณเพราะยัง just married เพิ่งแต่งงานปีที่สองคนชักสงสัยแล้วไอ้เหี้ยคุณมาทำไมวันนี้ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลย
ยังใหม่อยู่ อ่า
ปีที่สามชักเบื่อแล้วปีที่สี่กูไล่ดีกว่า
<laughs>
ด่าเลย
เออ
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วสตอรี่มันเป็นอย่างนี้
อืม
ไม่ใช่เหรอ ที่คุณประมูลไอ้รถดับเพลิงไปแล้วไม่ได้ใช้กองอยู่อะ
ครับอืม
ใช่ไหมที่คุณทำอุโมงค์น้ำอุโมงค์อะกี่อุโมงค์แล้วเนี่ยสองอุโมงค์แล้วอุโมงค์ยักษ์น้ำก็ยังท่วมอยู่อะ
อืม
ใช่ไหมจราจรอะใช่ไหมที่คุณพูดอะ คุณแก้ไขปัญหาจราจรอะแล้วมันหนักกว่าเดิมไหมเฉพาะวันนี้คุณก็จะรู้สึกแล้วเพราะฝนตกปุ๊บไปทันทีเลย
ครับ จริงผมเกือบมาเข้ารายการไม่ทัน
สี่มีเพิ่มมาให้ด้วย PM 2.5 มีเพิ่มแถมให้ด้วยมีปัญหาเพิ่มให้ด้วย
อ่าใช่ ครับ เออ
เพราะฉะนั้นคุณอย่าคิดนะว่าผู้ว่ากทมเป็นเทวดา
ครับ
ดังนั้นการดีเบตต่างๆเนี่ยที่ไปฝอยน้ำลายแตกฟองเนี่ย ไม่มีประโยชน์
อืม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 โอเคโอเคครับคุณชูวิทย์วันนี้เวลาหมดแล้ว ไว้โอกาสหน้า
หมดแล้วเหรอนี่ถ้าคุณคุยผู้ว่ากทมเนี่ยคุยยันเที่ยงคืนนะ เพราะว่าด่าได้ยันเที่ยงคืน
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวไว้หลังเลือกตั้งผู้ว่ากทมผมขออนุญาตชวนคุณชูวิทย์มาคุยใหม่แล้วกัน
โอเค
โอเคครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณชูวิทย์ครับสวัสดีนะครับขอบคุณครับ
ได้ยินดีครับสวัสดีครับ